สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอ ดงจระเข้ไอ้มดผมกัดครับมด วันนี้เราจะทำอะไรกันดีครับ ฮะคุณรูนครับ คุณตากล้องครับ
โอ้
มดกัดดาก
คุณน่าจะโดดไปในบึงจระเข้ครับ
ไอสัตว์ครับมึงโดดให้ผมดูก่อนครับ
ผมไม่อยากเลยครับ
อุ้ยสัตว์ อ้าย กูเจ็บ ไป ไป
ลงไปไอ้สัตว์
กูบอกแม่กูอะ
ลงลง ลง
กูตะโกนบอกแม่กู
อย่าไอสัตว์ ใช่เพื่อนกูวะ
ไอสัตว์ไปเร็ว โอ้ยแทงหัว
ไอสัตว์หนามด้วย
เลิกนะ
เฮ้ย มึงต้องนำเสนอข้างหน้าดิ
สวัสดีครับ นี่คือป่าดง หน่อยครับ
เราจะลงไปนะครับ
มึงลงไปก่อนครับตากล้อง หายแล้วเว้ย
ไปก่อนนะครับเมียคน เมียแก ยืนอยู่
ไหนฮะ เจอใคร เจอแก่
ไอ้โตนะวิสัทแก
ไหนยายแก่
หนูนั่งนู้น
ไปล้อยายแก่กันดีกว่า
เอาวะ
ไม่
เอ้ยต่อไปหน้ากากมา
แกไม่อยู่
หนูเนี่ยอยู่เนี่ยนั่ง
เนี่ย
ไปหน้ากากมา ได้ให้ต่อไปล้อ
เดี๋ยว เขาไล่ตีอะ
ไม่ไล่ไม่ทันละแกแก่แล้ว
เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่า
ปีศาจยายแก่ เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งครับ ที่เป็นปีศาจ พูดตัวเหี้ยมา เยหนม
โอ้ผมเจอ
ขอดูหน้าหน่อย
น่าเหี้ยมากเลยครับ น่าเหี้ยไหม
ไปดิไป
กูจกแล้วกูเห็นไหม
วันนี้เราจะมาแกล้งไอ้แก่นะ
ปีศาจยายแก่เป็นสัตว์รุ่น
ผมจะมาฆ่ายายแก
ท่านผู้ชมครับ สังเกตภาพนะครับ ทางนั้นครับ ปีศาจยายแก่ครับ อาจจะไม่เห็นนะครับกำลังนั่งอยู่ที่พื้นครับใส่เสื้อมา
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้วยครับไปดิ
ครับจะพูดครับครับ เป็นสัตว์รุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ ที่เพิ่งพบเจอด้วย ทีมงานค้นหาสัตว์แปลกของเรา ทีมงาน Yabaroon เจเจนะครับ
แอนโตโต3 คนแล้วนะครับ
นี่เป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดที่สุดก็ว่าได้ แต่ยังไม่เท่าปีศาจยายแก่ อีกตัวนึง อยู่ทางด้านโน้นครับ ชื่อว่ายายเรือนครับ เป็นปีศาจตัวเมียนะครับ
ยายหนุ่มนะครับ
ยายหน่มไม่น่ากลัวครับยาย
นู่นครับยายหนุ่ม
เรือนเดียว
ยายหนุ่มอยู่นู่นครับ
อันนี้ตัวชื่อหน่มครับ กินไม่ได้นะครับแก่แล้ว
บ่า ได้เวลาไปของเรานะครับ
ขนมมันหนาวแล้วให้เจเจลองนำครับ
เดี๋ยวจะมีตัวเฮียให้ ตัวเฮียไปรอครับ นี่ครับใส่หน้าตัวเฮียครับ
ไปเลยครับไปไป ไปเลย ไปเราตามไปด้วย
กูไม่ตาย
โย้ยมาทำอะไรอ่ะเด็กๆเด่นๆมันน่ากลัวนะน้อง
พ่อมึงไง
ไป ไป
สัตว์
ไปแกล้งไปฝั่งนู้นเลย ไปฝั่งนู้น
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
ไม่เปลี่ยนมึงอะคนเดียว งั้นมึงโดนสลามใส่ปากแน่
จะไปไม่ไป
งั้นกูจะถีบมึงลงไปในบ่อ
เออครับ
ไปเลยมึงตัวเหี้ยที่สุดแล้ว
หมอแม่งกา
เออโตเขาไม่ทำอะไรหรอก เชื่อ
มึงเที่ยวมึงวิ่งทันเนี่ย มึงดูยีหน่มนั่งอยู่มัน ไม่ไงทั้งนั้นเลย มึงถือกล้องไปตัวนึงแล้วก็วิ่งไปที่ทำไมอะ
วันนี้เราจะมาดูปีศาจอีก
ทุกคนระวังให้ดี นาซาบุก ตรงนั้นนะมันมีระเบิดราชประสงค์นะยาย หน้ากากนะ ยายไม่กลัวระเบิดแบบราชประสงค์เหรอ มันน่ากลัวนะยาย
ใช่เลย
ยาย ระวังระเบิดจากราชประสงค์นะยาย
พวกผมมันคนวางมาดี พวกผมติดซีไฟไว้สองก่อน
ไปดิไป เดินเข้าไป
กินซีฟู้ดเหรอยาย
เดินไป
จะดันเหี้ยล้ม ยายไม่กลัวใช่ไหม
พวกผมเนี่ยออสเลนเจอร์เชื่อดิ
งั้นผมไปก็ได้ มา
เอาหน้ากากมา
ออสเตรเลีย
มา
กินเรเดียม
ต้องใส่กันให้ครบไง
ไปแล้วนะครับ ห่วย
ขวด
อย่าลืมกดไลค์ครับ